เครื่องสูบน้ำ tazawa 3 นิ้ว มาพร้อมกับเครื่องยนต์ tazawa 6.5 แรงม้า เช็คน้ำมันเครื่องก่อนใช้งานทุกครั้ง สำหรับเครื่องยนต์ 6.5 แรงม้า เติมอยู่ที่ 0.6 หรือพอดีเกลียวสุดท้าย น้ำมันเชื้อเพลิงที่สามารถใช้ได้ แก๊สโซฮอล์ 91 แก๊สโซฮอล์ 95 และเบนซินธรรมดา เริ่มต้นการใช้งาน เปิดสวิตช์ไปที่ On จากนั้นดึงโช้คมาทางด้านซ้าย และดึงสตาร์ทเพื่อเริ่มการใช้งาน หลังสตาร์ทเสร็จ บิดโช้คกลับมาทางด้านขวา เครื่องสูบน้ำ tazawa ขนาด 3 นิ้ว น้ำแรง ทนทาน ราคาประหยัด มาตรฐานจากญี่ปุ่น ขนาดท่อส่งน้ำทางออก 80 มิลลิเมตร ขนาดท่อน้ำทางเข้า 80 มิลลิเมตร ระยะดูดลึก 5 เมตร ส่งสูง 30 เมตร ปริมาณน้ำ 1,100 ลิตรต่อนาที น้ำหนัก 31 กิโลกรัม